อังตัว
แดงเลยเว้ย นี่
สวัสดีค่ะทุกคนมินนะคะ เย้อะอยากให้เจทำแบบนี้บ้างอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะทุกคนไม่สิอันนี้นะคะมินก็ไม่รู้ว่ามินจะลงตอนไหนนะวันนี้วันที่22นะคะแล้วเราก็จะได้ยินเสียงแบบธรรมชาตินิดนึงอะไร วันนี้มินจะพาทุกคนไปดูไอดอลไฟนะคะมินก็ไม่รู้ว่ามินจะได้ถ่ายแบบบรรยากาศอะไรหรือเปล่านะเพราะมินต้องไปเก็บตัวนะคะเพราะมินก็ต้องขึ้นชกเหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อเชียร์พี่มิ้นนะครับกดหนึ่งนะ
เย้ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์พี่ขวัญดูว่าระหว่างพี่ขวัญกับน้องซุงอะ ชนะ
ฮะ
วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผมจะต่อยกับน้องซุงแล้วนะครับตอนแรกที่เรามาแบบเปิดตัวครั้งแรกว่าผมจะได้ต่อยกับน้องซุงเนี่ยพี่คิดว่าน้องซุงเนี่ยงานขนมอะ
หน่อมแนม
หน่อมแนมหน่อมแนมอะแต่เมื่อวานเจอแล้วครับโหแบบกล้ามเขาเยอะกว่าผมอีกตอนนี้
ซิกพงซิกแพคอะไรเงี้ย
ซิกแพคหัวนมไม่ใส
ไม่เกี่ยว
ก็ไปดูแล้วกันว่าตอนนี้ยังปากดีอยู่
ถ้าขึ้นบนเวทีอะ
จบคลิปนี้เป็นยังไงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวสเกตค่ะทุกคนย่อตอนนี้นะคะทุกคนอยู่ข้างบนนู่นดู
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนชมว่าไกด์หน้าเหมือนโอป้านะฮะ
ไม่คือวันนี้เนี่ยความจริงเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะใส่ชุดทหารไงแต่เจแม่งลืมเอามาผมก็อย่าเครียดมากนะ
อันนี้คือ ห้องพักของนักมวยนี่ต้องเป็นเมสวนแน่เลยเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นเมสวน
ครับผมครับผม
ตอนนี้ก็กินข้าวอยู่รอเวลานะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราจะซ้อมเขาบอกว่าถ้าซ้อมแล้วก็ไม่มีเวลากินข้าวแล้วนะคะทำไมอุ้ยเขาสกินทรงสกินเสื้อมาด้วยเห็นไหม โอ้โหแบบพร้อมจัดเต็มมากเลยอะบอกเลย
นี่ใคร แดงเลยเว้ย นี่ เรียบร้อยแล้ว
อันเนี้ยคือตัวปกติตัวปกติตัวปกติ
ที่สุดแล้ว
พอละ คลิปนี้เราจบเพียงแค่นี้คือคุ้มแล้วค่ะ
มาละ
สวัสดีครับสวัสดีครับดาราช่อง 9 ครับผม สวัสดีครับผม GMM นะครับ ช่อง 25 นะครับ อยากจะบอกว่านี้ก็อยู่กับช่องเกาหลีบ้านนะครับ สวัสดีครับผมชูเทโอป้านะครับ ติดตามด้วยนะครับ อันนี้ของช่องอะไรครับผมไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ไอ้ยังว่า ตามนั่นแหละคิวเทโอป้านะจ๊ะ ตอนนี้ถึงคิวแล้วนะคะ ทุกคนแบบเรียกร้องมากเลยว่า
ไม่เกี่ยวทุกคนละ
ขอจับกล้ามหน่อยเขาบอก ก็บอกเขาจี
มึงหน้าแดงอย่าง
จับคนเดียวไหมบอก
หายละ
ซ้อมคิวก่อนนะซ้อมคิวก่อน
ครับผมซ้อมคิวไปอันนี้พี่มิ้นวันนี้พี่มิ้นตีใครฮะ วันนี้พี่มิ้นโชคกับใคร
ตีกับใครดีวะ
โชคกับใครดีโชคกับไกด์ฮะอันนี้ ไปเลยครับไปเลย ไล่ใครไล่มึงไล่ใคร
ไม่ถึงเงียบๆ
ไงวันนี้พี่ไกด์หนักใจแล้วต้องขึ้นชกวันนี้
ครับหนักใจมากนะผมตั้งแต่ผมซ้อมมาเนี่ยตั้งแต่3-4
3-4 เดือน
วันฮะ เต็มตัวเมื่อวานเนี่ยฮะ
โอ้ยยัง
เมื่อวานเพิ่งมาถึงไงเข้าใจไหม
แล้วก็วันนี้ก็ผิดคิวอีกนะฮะ
ผิดคิวอีกนะครับผม
ซื้อเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมดเลยทีเดียว
วันนี้บอกเปิดตอนนี้นะคะ คู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 3 จะขึ้นแล้วนะคะ ก็เหลือประมาณอีก 80 ชั่วโมงนะคะ ที่เราจะขึ้นชก
โอเคครับเราถ่ายทอดสดหรือว่าอะไรกันตอนนี้ฮะ
อ้วนคะคู่แรกใครนะคะ
KRK กับนนทการครับผม
ซีซั่น2ครับ
ไอ้ยาเฮ้ยหุ่นได้หุ่นได้ หุ่นได้หุ่นได้
ซีซั่น2ครับอันนี้หนัก 80 นะครับ อันนี้หนัก 60
ถ้าพี่นุกับไก่ต่อยกันใครจะชนะ
เดี๋ยวล้มทับก่อนเลย
แล้วเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูใครที่เราผ่านไปเราก็จะแวะเวียนไปตรงนั้นนะคะ
โอเคครับผมไป
ค่ะและตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ค่ะ
นี่ครับแวะเวียนมาแล้วฮะ
แรงไม่มีมีแต่แรงเชียร์อย่างเดียวตอนนี้นะ
เดี๋ยวโดนจะกรีดแบบอ้า
จัดไปเต็มที่เดี๋ยวคนเหนือช่วยกันเต็มที่นะ
สไปสไปสไป เมื่อกี้ที่มินออกมา เด็กๆเต็มเลย พอเขาเปิดประตูใช่ไหม
ครับผม
กูเข้าไปแบบลูกกันข้าวอ่ะ
แย่งกันฮะ
อ๋อโอเคตอนนี้เราจะไปเจอดอมใครรู้จักไหม
รู้จักฮะผมเขาดังในเรื่องไอ้ฟาส8
อ๋อ
ครับผม
ใช่
ขับรถแรงมาก
ไปดูแล้วยัง อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของมินนะคะ อันนี้พี่เติ้ล
สู้กัน
เดี๋ยวคู่ต่อไปปีหน้าพี่เติ้ลกับเจ
เฮ้ยยอมแพ้เจไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย ไดเนอร์ไดเนอร์หุ่น
กระดูกพี่กอบ
เดี๋ยวดูหุ่น นี่ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่น้องดอมของเราก็ อยู่ในช่วงพบปะประชาชนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มานะคะ แล้วเราก็ออกมาแล้ว โอเค
อย่าล้วงเยอะ อย่าล้วงเยอะนะ เดี๋ยวมันจะร้อนไข้นะฮะ
เอาละผมตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่อยู่หลังเวทีนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ขวัญเขาจะสู้หรือเปล่า
สู้สู้ สู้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 
<laughs> บรรยากาศหลังเวทีครับผม โอเค เป็นกำลังใจให้พี่ขวัญด้วยนะครับ ครับ มาแล้ว ตอนนี้นะพี่ขวัญกำลังจะ ตีแล้วนะ ดูตีนพี่ขวัญก็พอนะ
น้ำนี่เหรอ
นักมวยนะครับ คุณ พิธีกรด้วยก็ได้ครับ
เอาแล้ว
คุณอองตัวครับคุณอองตัวสังเกตไหม เอ็มเพงซีนะครับทางด้านมุมแดงเอ็มเพงซี
ไปเลยวัน
ขวาซ้าย ครับโอ้โหมาดูว่ายกที่ 2นี่แก้สถานการณ์อย่างไงนะครับต้องให้รุ่นพี่เขาหมดแรงแล้วเอาไปครับตรงนี้
เอาละครับยก 2ครับผม
มาเห็น
เอาเลย
โอ้โห เอ็มเพงซียังโยกหัวลงได้ครับ
พี่ขวานโจโต้
ยกสุดท้ายนะครับ ไม่ออกมานี่ เปิดเกมสตาวินจองปักขวาเสียไปเป็นซีครับ เอาละครับ
กอดไว้กอดไว้
พิจิตได้หรือไม่ครับใส่ไปแล้วไม่มีอะไรจะเสียครับไม่ยอมจะแล้วนะครับตอนนี้แฟนๆให้กำลังใจเต็มที่ครับ จังหวะนี้จะทำได้หรือไม่ครับ
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วครับบอล
เห็นไหมเห็นไหมสาวินเห็นไหม สาวินครับตั้งขวาขวาขวาไปที ไหวหรือเปล่าครับพยายามหลบอย่างเดียวครับเอฟซีครับสวนกลับต่อยลงสตาวินเอาแล้วครับขวา ยับไปเลย ต้องยังกันต่อครับโอ้โห แต่ต้องยอมรับนะครับตรงนี้สายตานะครับความเก๋าเกมของเอ็มพีซีนะครับ ต้องบอกว่าสายตาสตาวินีจะเอาให้ได้ครับซ้ายขวา โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยครับ
แต่ยกสุดท้ายสุดยอดครับ
สตาวินนั้นแหมไล่ทันหรือเปล่าแล้วครับคะแนน
สุดยอดครับสุดยอด
สตาวินเองก็มาขึ้นมา
ตอนนี้เหนื่อยอยู่นะครับ ก็รอลุ้นกันครับผม
เอาละครับตอนนี้ผลการแข่งขันอยู่ในมือของผมแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าสูสี และผู้ชนะในวันนี้ได้แก่ อัมพันซี สุดยอดครับผมขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมขอเชิญพี่อาริยะจิตนานะครับผมขึ้นมามอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
นี่ครับผมมิตรภาพหลังเกมครับหลังเกมนะครับผม
พี่ม่อนฝาก
สุดยอดมากนี่ครับผม
พี่ มาพี่เลยดู
นี่ครับผม สุดยอดครับมิตรภาพหลังเกมครับผม
ทุกคนคะในที่สุดนะคะพี่ขวัญก็ชนะแล้วเย่ คือเสียงบะมีแล้วตอนเนี้ย <laughs> ตะโกนแบบโอ้ดีใจแบบอย่างนี้เลย บอกเลย นี่ค่ะ แต่น้องซุงแบบ
สุดยอดแข็งแกร่งมาก
เยี่ยมมากสุดยอดจริง ยกสุดท้ายคิดว่าพี่ขวัญ
ยอม โดนแน่นอน
โดนแน่
รอดได้เอ้ย
โอ้แบบน้ำตาจะไหลแบบโอ้ยพี่ขวัญต้องน็อกเนี่ยเลยนะแบบคือใส่ไปเลยแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ต่อยมั่วแล้วผม
<laughs> ต่อยมั่วแล้วอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็สุดยอดจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ก็ พอก่อนนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันค่ะ